สวัสดีครับ พบกับ epsithailand อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการเปลี่ยนฟองน้ำกล่องฟองน้ำซับหมึก หรือว่าเฉพาะฟองน้ำนะครับสำหรับ Epson นะครับ L3150 3110 1110 นะฮะหรือรุ่นที่ใช้ฟองน้ำซับหมึกรุ่นเดียวกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับ อันดับแรกเราต้องใช้โปรแกรมเคลียร์ก่อน หลังจากเคลียร์แล้วนะครับ นี่ครับ ฟองน้ำซับหมึกของเราจะอยู่บริเวณนี้ขันน็อตออก1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะขันน็อตออกนะครับ หลังจากขันน็อตปั๊บมันจะมีปิ้นล็อกอยู่ตรงนี้นิดหนึ่งฮะเราก็ใช้ไขควงแบนสะกิดครับออกนี่ฮะปิ้นล็อกอยู่บริเวณนี้ครับ ปิ้นล็อกบริเวณนี้ครับ นี่ครับ ล็อก หลังจากนั้นเราจะเห็นน็อต1ตัว นะครับ เราจะต้องถอดน็อตตัวนี้ออกเพื่อที่จะเอาฟองน้ำซับหมึกออก นะครับ หลังจากถอดน็อตออกแล้วนะครับ มันจะมีปิ้นล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ นิดหนึ่งฮะเพื่อที่จะใช้ฟองน้ำเสียบเข้าไปเห็นไหมฮะ เนี่ยตรงนี้คือ grip lock นิดเดียวฮะนิดเดียวสะกิดนิดเดียวแล้วก็สไลด์ออก สมมุติว่ามันเต็มแล้วเราจะเปลี่ยนเฉพาะฟองน้ำแล้วก็เอาฟองน้ำเดิมออกใส่ฟองน้ำใหม่เข้าไป ถ้าเราจะยกเปลี่ยนทั้งกล่องก็คือเปลี่ยนไปเลยแล้วเอากล่องใหม่มาใส่เลย นะครับ อันนี้ ตอนนี้มันยังไม่เต็มนะฮะผมสาธิตเฉยๆวิธีการเปลี่ยนนะครับ หลังจากนั้นเราสไลด์เข้าไปเห็นไหมฮะตัวนี้มันจะเข้าไปล็อกดังแกรก นี่คือล็อกแล้ว นะครับ แล้วเราก็ขันน็อตนะครับ หลังจากเปลี่ยนแล้ว สักครู่นะครับ รูไม่ตรงครับ โอเคได้ละ หลังจากขันน็อตด้านในเสร็จปั๊บเราก็สไลด์กลับเลยครับ วางเสร็จสไลด์กลับ นะครับ หลังจากนั้นก็ ขันน็อตเลยครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้สั้นๆครับง่ายๆ เปลี่ยนฟองน้ำซับหมึกหรือกล่องหรือฟองน้ำอย่างเดียวนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม epsithailand สวัสดีครับ